เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ รุ่น V-Guard VWI ห้าร้อย Doctor Green อินเดียแท้วัตต์เต็ม แอมป์เต็ม รุ่นนี้นะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยเจอปัญหาไฟตกนะคะ ที่ต้องการใช้สำหรับแอร์นะคะ แนะนำว่ารุ่น V-Guard VWI ห้าร้อย เนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติเด่นนะคะ มาฟังพร้อมกันเลยนะคะ ก็คือจะรองรับแอร์เนี่ยได้ถึง สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู หรือ สอง ตันนะคะ กำลังการจ่ายไฟจะอยู่ที่ สิบห้า แอมป์ รองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ไฟเกินเนี่ยได้ถึง สองร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ แสดงสถานะหน้าจอเนี่ยแบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็มีการทำงานแบบ Smart Time Delay นะคะ ทำงานแบบอัตโนมัติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ยังช่วยยืดอายุแล้วก็ถนอมแอร์เนี่ยให้ใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะทำงานด้วย Contact Relay นะคะ มีการตัดการทำงานทุกครั้งเมื่ออุณหภูมิเนี่ยสูงนะคะ แล้วก็การตัดการทำงานเมื่ออุณหภูมิแรงดันไฟฟ้าเนี่ยต่ำนะคะ หน้าจอก็จะขึ้นสถานะให้เห็นเลยว่า แอล โอ นะคะ Low หรือว่า เอช ไอ นะคะ ก็คือ High นั่นเองนะคะ ลักษณะตัวเครื่องเนี่ยด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น้ำหนักเนี่ยก็จะอยู่ที่ แปด กิโลกรัมนะคะ ติดตั้งง่ายนะคะ สามารถที่จะติดตั้งคู่กับแอร์ได้เลยนะคะ โดยเราก็มีแบบเคสรีวิวมาให้ด้วยนะคะ โดยลูกค้าคนนี้เนี่ยก็คือดูจากหน้าจอได้เลยนะคะ ไฟตกต่ำเนี่ยถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ยังช่วยทำให้ไฟนะคะ ขึ้นมาทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยทำงานได้ปกตินะคะ ส่วนช่องทางในการสั่งซื้อนะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทาง ไลน์ Doctor Green ได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ เนี่ยก็จะเป็น แอทไซน์ นะคะ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู เอ็น หรือว่าจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก หรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า ได้เลยค่ะ ปรึกษาฟรีนะคะ เอ่อ แก้ไฟตกอินเดียแท้นะคะ ต้อง Doctor Green นะคะ